โอ้โห ตายบ่อยเลย
ที่นี่วิ่งล่อไปนี่ได้วิ่งล่อปราสาทได้ข้างบนอ่ะ เหี้ยเหมือนกัน
เอาเลยไหมครับ
อะไรที่ดีนะ
อยู่ฝั่งนู้นว่ะ
ยึดรั้วได้ก็เล่นง่ายอยู่ เล่นบ้านนี้ไหมล่ะ ม้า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 
ตรงเนี้ย
64โอ้ทางออกอยู่ใกล้ด้วยเราไปดักทางออกไหมฝั่งทางออก จะเข้าไปยัดจริงเหรอ
ได้ได้ ดักทางออกก็ได้ ดักแล้วมันจะวิ่งหนีไหมล่ะ เป็นเน้นๆทางนี้
ทำไงเราเข้าไม่ไหวอ่ะที่มันเหี้ยเลยนะ เข้าไปนี่คือแบบ
บ้านหลัง
กลางดงเลยนะไหวเหรอ แล้วมันมีรอบๆอีกนะรอบๆแม่งวิ่งได้หมดเลยนะ
นั่นน่ะสิ เอาไง
ดักออกดักกลางฮะดักอีกทางคนละทาง เสี่ยงหน่อย
เก็บแล้วมันก็เห็นดีวะใช่ปะ
อ่า
เราต้องเห็นอยู่แล้วอ่ะ
เก็บละ
ตรงนี้ออกได้ มันยิงกันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่นะ พี่
มันก็แคมป์อยู่แหละมันไม่กล้าออกมาเหมือนกันละ
ต้องคอยเช็คเรื่อยๆอะ
มั่นใจว่าสองคนอยู่บ้านใหญ่แน่นอน กูอีกคนนึงมันจะเป็นไอ้นั่นอะสคมิธอะวิ่งอ้อม ไฟใครวะ มันป่า
มันปลามันปลา
เหมือนมันไปอยู่กลางฝั่งนู้นแล้วนะไอ้ชั้นล่างใกล้ๆตรงเนี้ย
มาเดินเหยียดที่อะไรอยู่ อ๋อบอสหนาม ระเบิดควัน เนี่ยมันอยู่ฝั่งเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ฝั่งเนี้ย โอ้ยิงออกมา
ขึ้นข้างบนไปไหมทาง
ปืนไม่ยาวพอที่จะยิง ใครยิงอ่ะ
เออผมยิง
ใช่
มันเปิดหน้าต่างมาเมื่อกี้
ผมต้องเฝ้าทางนี้ไว้กันมันวิ่งออก
โอ้ย ปาควันมาว่ะ ทำไมพิษอยู่พิษแตกวะตรงนี้
มันทำไมท่านหลบถังเหลืองมั้ยยิงถังเหลืองอะ
ปืนใครเมื่อกี้ใครยิง
ผม
ไม่แต่เมื่อกี้มันมีพิษออกมาไม่รู้มัน
มันป้าออกมาแหละ
อะไรมา
ผมไม่อยากอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันมีน้ำมันกับไฟข้างบน ยิงไฟปุ๊บน้ำมันติดถังระเบิดตายเลย อันตรายมากรู้นะ
อยู่ในบ้านอยู่
อืม
<laughs> ยิงไปเลย รูประตูห้องน้ำแจ่มไหมล่ะ
โยนไปเรื่อยเลย
เป็นเรื่องนะ
เดี๋ยวไม่ได้ใช้เดี๋ยวไม่ได้ใช้ <laughs> หลักเลยนะ ไอ้เหี้ยไฟอย่างนั้นเกินไป
นานที่มันเป็นน้ำมันอ่ะน้ำมันมันอยู่ที่พื้นไงเลยนานผมเลยบอกไงว่าแบบ
อยากขึ้นข้างบนมา
ไม่กล้าอ่ะดิมึงอ่ะ
ปาระเบิดถึงนี่ได้ไหม เห็นไหมนั่นเห็นนะ
ผมขึ้นข้างบนได้แล้ว
ใช่ใช่
หอสูง
เฮ้ยเสียงอยู่นี่อยู่นี่
เห็นแล้ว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 
อุ้ย
โดน โดน เจ็บ โดนไปสองนัดอะ
เฉียดเฉียดผมไม่เป็นไร เฉียดเลยเฉียด ตรงนี้ออกได้มาหน่อย
วิ่งเหรอ
ระวังระวังหน้าต่าง
ได้ออกปะ
ไม่ยังเข้าอยู่ปาระเบิดดักไว้ อุ้ยไฟอู้ไฟ ไปใกล้เกินเมื่อกี้
อยู่หอปะ
ขึ้นไม่ได้อะหอ หอเนี่ยขึ้นไม่ได้มีแค่สองชั้น
ไอตัวหลักมันอยู่ข้างใน
เสื้อแดงเมื่อกี้ล่ะแดงดำพี่ดำพี่ดำ
ไม่รู้อ่ะ
ผมยิงไปโดน2 นัดอะไม่น่าจะเจ็บแต่ก็ฮิวขึ้นไปแล้วล่ะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
ถ้านัดแรกผมโดนเมื่อกี้นี่ร่วงอยู่นะ ใช่ว่ะ
หน้าต่าง เห็นแล้วอยู่ทางหน้าต่าง
เข้ามาแล้ว
ตัวนี้เอกกระสุนพิษกับกระสุนไฟอะมาดิ เดี๋ยวขอยิ้วก่อนนะโดนพิษ
อุ้ยโอ้โหสัตว์
ผมเลย
ล้มเลยนะฮะ มันเล็งมุมนี้ได้ยังไงวะ
ดึงได้อยู่มั้ง
ชุบได้ชุบได้ ผมไม่ได้ระวังหน้าต่างหน้าต่าง
ไม่ได้พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ เดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึงใจเย็น
หิวหิวหิว
ตกขึ้นไปตัวหนึ่ง
ล้ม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 โดนลูกซอง อยู่บ้านสองเลย ครับเย็นไว้ก่อนนะครับ
หิวหิว
ผมเก็บได้แล้วตัวนึงเดียว มันยิงอยู่ในบ้านเดียว
วิ่งเหรอ
ช้าช้าตั้งเอ็ม
วิ่ง
อ่า
ทางโน้นทางโน้นทางโน้น ไม่ใช่ข้างผมเหรอมีเหรอ
นั่นเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ปิดประตู
ยังอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อุ้ย เนี่ยนอน กู
เฮ้ยมีตัวซ้ายอ๋อไอตัวนั้นที่ล้มนี่หว่าเก็บมันได้นะ เก็บศพมันได้นะ
เดี๋ยวมันไอ้นั่นอยู่แล้วนะ
วิถีขึ้นไป
อุ้ยโอ้โหโดนไปเม็ดนึงโอ้
ชาร์จ ชาร์จได้นะลูกซองนะ
เอ้ยนู่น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  ไกลไกลไกล
อยู่ชั้นสองกันหมดเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ระวังระวังระวัง
เรือไม่เต็มว่ะ
ช้าเลยบ่นอน
ลูกสองปั๊ม
มันลูกซองเหมือนกันนะ
ใช่
ข้างล่างนะ
ชั้นสองทางขึ้นบันได
โอ้ล้มคู่ ล้มคู่ปะวะ ลูกซองเหมือนกัน
ทันคุมไกลทัน เห็นนะ ทางเข้า
ล้มไหมไม่ล้มเหรอโอ้โห
ทางไหนวะซ้ายขวา บนอ่ะ
ข้างบนถ้าข้างล่างก็เป็นตัวลูกซองเหมือนกันนะ
บนบนบน
ทันดูขวา
เฮ้ยเจี๊ย โอ้ พกพก โอ้ ตัวเดียวแล้วมั้งถ้ามันมีสี่อ่ะ
เสียงเดินตัวเดียวไหมหรือสองตัว
จะมีสี่เลยอ่ะ
ไม่แน่ใจไงว่าล้มไหมตัวที่ผมยิงอ่ะ แป๊บนึงนะ
ยัดเลยเดี๋ยวแทงให้แทงได้ตัวทีนึง
ข้างล่างทางขวาบันไดขวาข้างล่าง
โอเคไอ้ตั้นยังไม่ล้มเจ็บเฉยๆเป็นลูกซองนะด้านล่างอ่ะ
มีใครมีไอ้นั่นไหมมีหาไหม
ระเบิดเหรอไม่มีหรอ
ตอนเก็บมาไหมอ่ะ ไอ้สักที
ฮะ หมดแล้วหมดแล้ว
อ้อมอยู่อ้อมอยู่ อ้อมไม่ได้เลย
มีเข้าทางผมไหม ไปไหม
เข้าทางเอ็มอ่ะ
ไปไหมมาเลยเดี๋ยวผมวิ่งให้ลูกซองนำให้
เอาตัวหนึ่งอ่ะเอาตัวไหน
ผมจะลงข้างล่างก่อน
โอเค
ล้ม
เดี๋ยวเก็บเลยเก็บเลย
เดี๋ยวตรงบน เฮ้ยตรงผม
โอเค
ช้าอยู่ช้าอยู่ขึ้นไปช้าอยู่
โดนนัดหนึ่งโดนนัดหนึ่ง
อ๋อ
เติมยาแป๊บ
มันวิ่งออกมันวิ่งออกมันวิ่งออกมันวิ่งอ้อม มันวิ่งออกวิ่งออก
นู่นละนู่นละ
วิ่งไปตามเลย
วิ่งไปเลย
ขวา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 ไปขวาไปขวา
ล้ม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 ไม่รอดไม่รอด
เอ
Yeah baby
เก็บยังไว้นั่นเมื่อกี้ 12ไหมเออไปไปไปออกเลย
ปืนอะไรวะนายอ๋อ
โอ้ของมีอะไรรู้เลยใช่ไหม
เคลียร์
วิ่งลงล่างไปตรงนี้ถูกแล้วไป
ยิงกูโดนนะแต่กูไม่ตาย
<laughs> ลูกซองกันนะ
เออไม่ไอตัวที่อยู่ในบ้านอะไม่รู้อะ มันยิงผมโดนนะแต่มันยิงผมไม่ตายอะแล้วผมใช้เพนนีอะ เพนนีอะหนอน
อืม
เพนนีเลยนะเว้ย
ระยะนั้นเลยอะ
ความโหดของเพนนีเออประชิดเลยอะ อีกที่หนึ่งก็ออกแล้ว มันลนอะไอที่ทันใครนะวิ่งไปยิงมันอะที่มันวิ่งไปทางออก
ผมไง
เออมันลนมันไม่หันกลับมาสวน
ผมยิงโดนนัดหนึ่งมันโลกแล้วมันก็วิ่งออกวิ่งออกไปเลย
ลูกซองเลยนะเว้ยที่มันถืออะลูกซองแฝดเลยนะ
โอ้
ไม่แต่มันเอาพกยิงผมหรือยังไงไม่รู้ยิงไม่โดนอ่ะ
กระสุนหมด ไม่ก็โดนอยู่ดี